มาแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ ลูกชายครับผม
Welcome home baby.
อ่ะกดแซดปุ๊บคราวนี้พี่ตั๊กลองเบิ้ล
ดูเด็กคนนี้ตื่นเต้นแล้วนะ ดูหน้าเด็กคนนี้
โหดมาก
โอ้โห เสียงโหดมากพี่
โชว์หน่อยอยู่ไม่คิดว่าจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ หืม
แค่สองที่นั่ง
โถยูครั้งหนึ่งในชีวิตนะ สนธิราคาเลยครับผม
9 ล้าน 9 ล้าน 9 ล้าน
คุณเอลซี่ฮะ เตรียมชุดมาเพื่อ
อ๋อเพราะว่าวันนี้พอดีว่ามีคุณบอกไอว่า เขาซื้อรถใหม่มาให้
<laughs>
เขาจะซื้อให้ไอหรือว่าซื้อให้ตัวเองอันนี้ไอยังไม่ทราบนะแต่ว่าไม่เป็นไรใส่สวยๆรอรถก่อน
ใช้ได้หมดครับผม ขับกันได้หมดเลยนะครับเมียจ๋า
อ๋อ Family Car
ใช่
ของไอคือของไอของยูคือของ Family
ของยูก็คือของของยู ของไอก็เป็นของของยู ถูกต้องไหมครับ
ไม่อะอะไรที่ไม่ได้อยู่ที่ชื่อไอนะจะไม่ใช่ของไอ
ขอบคุณจริงๆที่ยอมให้ไอ ซื้อ
อะไรนะคะ
ขอบคุณเมียครับ ขอบพระคุณครับที่ยอมไอครับ
เคยไหมที่ตั้งแต่เรารู้จักกันอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วเคยไหมสักครั้งที่อยากซื้ออะไรไอบอกไม่ได้เคยไหมคะ
ไม่เคยนะ
นี่ไงแล้วขอบคุณทำไมล่ะคะ
ไม่เคยจะหยุดบ่นไง มาแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ ลูกชาย มาแล้วนะฮะ เมียผมมาแล้วนะฮะ ขับแค่วันเดียว แล้วก็ขับไปส่งที่โชว์รูมนะครับผม เป็นแผนนะฮะ ที่ผมจะมาแกล้งเมียนะครับผม ไม่ได้ซื้อจริงๆนะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ เมียผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ คุณเอลซี่นะครับ มาแล้ว ลูกชายครับผม
2 วันก่อนอยู่บอกว่าจะซื้อรถใหม่ได้ไหมได้
เออ
แล้วก็ after 2 วันก็เห็นแล้ว
นี่นี่
อยู่แอบไปสั่งก่อนใช่ไหม
เออ
Welcome home baby ก็หมายความว่า โว้
ชอบคันนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ชอบเสียง เหมือนกับเมียผมไงพี่ เสียงดังเหมือนกัน
พี่เชื่อเขาไหมคะ
คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคันแรกในประเทศไทย
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ย Corvette เนี่ยเขาจะมีรุ่นตั้งแต่ C7 แล้วก็ C8 นะครับ C8 ถือว่าเป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมแบบทั้งหมดเลยครับพี่ตั๊ก
สนธิราคาเลยครับผม
คันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นอัดแน่น ๆ แบบนี้ครับ ก็ต้องมีตอนนี้ราคาเนี่ยยังไม่ได้สามารถ exactly ได้แต่ว่าจะอยู่แถวๆอยู่ประมาณ
ครับผม
9 ล้านบวกลบ
โอเค
9 ล้านบวกลบ
งั้นสอนวิธีการใช้หน่อยครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ตั๊กเข้าไปนะครับ
โอเค
อยู่ไม่คิดว่าจะพาลูกพาเมียไปเที่ยวใช่ไหมคะ
อ่าฮะ หืม
แค่สองที่นั่ง
โถยูครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
รถสวย หน้าหล่อ
เออ
ดูรองเท้า
เล่นมุกครับโอเคจ้า
อ่ะกดแซดปุ๊บคราวนี้พี่ตั๊กลงเบิร์ด
ดูเด็กคนนี้ตื่นเต้นแล้วนะ ดูหน้าเด็กคนนี้
โหดมาก
โอ้โหเสียงโหดมากพี่ ขอถามหน่อยดิพี่ รถคันนี้เนี่ยพี่ สามารถจะใช้แก๊สได้ป่ะฮะ อย่างเงี้ย เนี่ย
เอาจริงเหรอครับผมเอาจริงเหรอครับ
พูดเล่นครับพี่
พี่เอกเขาตั้งฉายาว่าปีศาจนะครับปลากระเบน จริงๆพี่
ชื่อเหมือนกับเมียผมเลย ปีศาจนางฟ้าหยอกครับหยอกครับหยอกอยู่ชอบไหมฮะคันเนี้ย
ชอบ
เอาแบบเมื่อกี้นี้ดิฮะ
ไม่ไอถาม you ชอบคันนี้อะไรคะเพราะว่าเวลาดูแล้วมัน cool เท่ใช่แต่ว่า
เออ
I ว่าถ้า I ใช้จ่าย สนุกสนุกมากๆกับบริโกย่า I ว่าคันนี้นะ you ซื้อมาต้องมีอะไรแน่ๆเลยพี่บอลอีกแล้วใช่ไหม
หืม
พี่บอลอีกแล้วใช่ไหม
พี่บอลคือ
ไปบอก you ไปซื้ออันนี้
นะ โอเคไปเราไปกินข้าวกันไป
I ไม่ได้คนเขา I นั่งอยู่นี่มันแปลกเนาะให้ลองขับ
อืมได้ได้ได้
แต่ใจ you มันสั่นใช่ไหมเวลาเป็นเด็กอะเคยขับหนึ่งรอบอยู่ฝั่งนี้ บีใจเย็นเย็น you อาจจะทำให้ I หล่นหล่นหล่น
จอดจ้ะ
นะ I สองรอบไม่ได้เหรออยู่กลัวเนี่ยดูหน้า you อะรู้อยู่กลัวเนี่ยให้ I จอดไปเรื่อยให้ I ขับไปเรื่อยๆถ่ายรูปไปฝั่งคุณดิ
you ว่า I เนี่ยใช้เงินเก่งป่ะ
แต่ว่านะ you ซื้อที่อะไรที่ you อยากได้เวลา you เป็นวัยรุ่นแต่ว่า you ไม่มีปัญญาซื้อก่อนตาย you ก็อยากซื้ออะไรที่ความฝัน you อะที่เมื่อก่อนอยากได้
มอเตอร์ไซค์
แต่ว่า you จะไม่ใช่คนที่ติดหรูหราไม่ห่วงรถนะเพราะว่า you รู้ you เอาอะไรไง
you จ๋าฝากจ่ายเงินด้วยฮะค่าทางด่วน
โอ๊ยทำไมไม่หยิบมา
กระจกอยู่ทางฝั่งขวา
เออถ้าคนขับรถเนี้ยเขาไม่มีคนนั่งอยู่ด้วยกันเขาจะยังไงอะเขาต้องเดินลงไปเหรอ
Easy Pass
บีมันไกลไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าจ่ายเงินอยู่ไกลอย่างนี้ไม่จ่ายนะอยู่ลงไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เขาซื้อรถใหม่ที่มันไร้สาระ
มีแค่คันเดียวในประเทศไทย คันนี้เลย
ว่าถามเขาอันนี้แค่สองที่นั่งไม่เคยคิดว่าเราครอบครัวเราเป็นสามคนเหรอเขาไม่มองเป็นคนขับรถอ่ะเขาต้องขับเองไม่งั้นคันนี้แค่ใครขับกูขับรถนั่งอยู่นี่แล้วเขาขับ
ดูจ๋าพี่บอลโทรมา
สวัสดีค่ะพี่บอล
<laughs> รถใหม่
เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นรถมาให้เหรอ
ใช่พี่
อุ้ยหล่อเลยตั๊ก
พี่บอลทำไมพาเขาไปดูรถนี้อ่ะปืนเงินน่ะ
สวยไหมชอบไหม เอ้าเขาซื้อให้คนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่รับเพลงไปไม่กล้ารับไม่กล้ารับไม่เอาไม่เอา
ใช่
เออนี่ไงอยู่กับมัน thank you อ่ะ
อืม อะไรนะ
อยู่คำว่านี่ทำไมอ่ะ
หืม
มายิ้มเขา หาพี่เอ๋ เขาดังมากเหรอ
ใช่ ใช่
นี่ไงเขา อะไรนะเรียกว่า
นี่ไงเชฟโรเล็ต
แค่อูมัน
นี่ไง
ซีเป
ตัวนี้ไงอยู่
เอาเขามาคืนเนาะ
หืม อะไรนะ
เขามาคืนเนาะ
ไป
คือรถ
ใช่
โชคดีไม่ได้ซื้อ
ทำไม
ฮะ เพลงไป
อะไรนะครับเมียจ๋า
อยู่มาที่นี่ซื้อรถจริงๆเหรอหรือว่าอยู่แค่มายิ้มรถเฉยๆ
ยูคิดว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไอไม่รู้ เพราะวันนั้นอยู่ก็บอกแล้วอยู่จะซื้อรถ
อ่า
แล้วอ่ะอยู่ก็พาไอกับบริมาดูรถ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆอยู่ก็บอกอ๋อเปลี่ยนใจแล้วจะซื้อรถนี้แล้วเวลาอยู่บอกว่ามันยิ้มมาอ๋อโอเคดีใจ
อ่า
เพราะมันไม่เหมาะเราจริงๆเรามันสามคนแล้วเราไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้ว
โอ้ ฮะ
ไม่น่าแล้วเมื่อกี้แอบขับอยู่กลัวมาก <laughs> วายชน
สวัสดีครับผมพี่เอครับนี่นะฮะคือผู้สมรู้ร่วมคิดนะฮะของเรานะฮะพี่เอบอกได้ ถ้าเกิดเป็นกันนะเธอต้องจัด โคเวตไปฝากแนะนำโชว์รูมหน่อยครับผมได้เลยครับครับผม
ได้ได้นะคะก็โชว์รูมนะคะของ AEY Auto Import นะคะเราเป็นศูนย์รวมรถนำเข้านะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่ามาที่นี่เหมือนมินิมอเตอร์โชว์เลยโชว์รูมเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากม
ครับ
14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ
ครับ
ก็เบอร์โทรค่ะ 025874666 หรือติดตามทางช่องทางนะคะ
นี่ ครับ
Facebook ก็จะชื่อ
ได้ครับ
คุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto Import หรือถ้าเป็น
นี่ โอเค
YouTube ก็ AEY Auto นะคะ
ได้ครับได้ครับผมนี่ รุ่นนี้คือรุ่นที่พี่บอลเชิญยิ้มอยากจะได้มากๆ
ใช่
ตัวนี้
ตักดู
เป็นปีใหม่ด้วย
ใช่เป็นปีใหม่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม
อันนี้มันปี 2021 ค่ะนะคะ
2021 ขอบคุณจริงๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งมีเงินนะฮะมากกว่านี้ผมจะมาซื้อที่นี่แน่นอนนะครับผม
มีแน่นอนค่ะ
นะ
ก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะคะ ว่าขอให้ตั้งความฝันนะคะ
ครับ
ที่สำคัญคือคุณต้องลงมือทำนะคะ แล้วสักวันหนึ่งจะต้องเป็นของคุณค่ะ เพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ ตอนเด็กๆยากจนมาก
ครับผม
นะคะ มาจากเด็กสลัมเด็กวัดเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ครับ
แล้วก็จนมีมาวันนี้ค่ะ
กราบขอบคุณนะฮะพี่เอจริงๆฮะแล้วก็
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่อ้นด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ